สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LaoKornNorn อีกครั้ง ในค่ำคืนที่เงียบสงัดเช่นนี้ ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง ที่อยากจะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน เรื่องเล่าที่อาจจะทำให้การเดินทางในยามค่ำคืนของคุณ เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ลองจินตนาการตามผมนะครับ คุณกำลังขับรถอยู่บนถนนสายเอเชีย ถนนสายหลักที่ทอยาวเชื่อมต่อภาคกลางสู่ภาคเหนือ สองข้างทางในยามราตรีนั้นมืดมิด มีเพียงแสงไฟจากรถของคุณที่สาดส่องไปเบื้องหน้า กับแสงดาวริบหรี่บนท้องฟ้า ความเหนื่อยล้าเริ่มเกาะกลุ่ม ดวงตาเริ่มพร่าเลือน คุณต้องการที่พัก ต้องการกาแฟร้อนๆสักแก้ว หรืออะไรรองท้องเพื่อเดินทางไปยังจุดพักรถ เพื่อเดินทางไปยังจุดหมายปลายทาง จุดพักรถขนาดใหญ่ตามรายทาง จึงเปรียบเสมือนโอเอซิสของนักเดินทาง แต่คุณเคยรู้ไหมว่า ในจุดพักรถแห่งหนึ่ง ในเขตจังหวัดอุทัยธานี มีตำนานที่ถูกเล่าขานกันปากต่อปาก ในหมู่เหล่าสิงห์รถบรรทุก ตำนานของร้านก๋วยเตี๋ยวรอบดึก ที่ไม่เคยมีใครเห็นในตอนกลางวัน
ถนนสายเอเชียในช่วงที่ผ่านจังหวัดอุทัยธานีนั้น แม้จะเป็นเส้นทางหลัก แต่เมื่อราตรีมาเยือน บรรยากาศก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความคึกคักจอแจในตอนกลางวัน จะถูกแทนที่ด้วยความเงียบสงัดและวังเวง มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ของรถที่นานๆจะวิ่งผ่านไปสักคัน ในบรรดาจุดพักรถหลายแห่ง มีอยู่แห่งหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่และเก่าแก่ ในตอนกลางวัน มันก็คือจุดพักรถธรรมดาธรรมดาที่มีร้านค้า ร้านอาหาร ห้องน้ำไว้บริการผู้คน แต่เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านเที่ยงคืนไปแล้ว บรรยากาศของที่นี่จะเริ่มเปลี่ยนไป ร้านรวงต่างๆ ปิดตัวลง แสงไฟสลัวสลัวๆจากเสาไฟสูงให้ความรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าความปลอดภัย และนี่คือช่วงเวลาที่เรื่องราวของเราจะเริ่มต้นขึ้น ตามคำบอกเล่าของคนขับรถทางไกลหลาย ๆ คน พวกเขาต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า หากคุณผ่านจุดพักรถแห่งนี้ในช่วงเวลาหลังตีสองเป็นต้นไป คุณอาจจะได้พบกับร้านก๋วยเตี๋ยวรถเข็นร้านหนึ่ง เป็นรถเข็นไม้แบบโบราณ ที่มีหญิงชราหลังค่อมคนหนึ่งเป็นคนขาย ภาพที่พวกเขาเห็นนั้นคล้ายคลึงกันจนน่าประหลาด หญิงชราจะค่อยๆ เข็นรถของเธอมาตั้งอยู่มุมหนึ่งของลานจอดรถที่ค่อนข้างมืด บนรถเข็นจะมีเพียงตะเกียงน้ำมันก๊าซดวงเล็กๆ ที่ให้แสงสว่างรำไร พอให้เห็นหม้อก๋วยเตี๋ยวทองเหลืองใบใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเตา แต่สิ่งที่แปลกคือ หลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นควันหรือเปลวไฟจากเตานั้นเลย มีเพียงไอน้ำบางๆที่ลอยขึ้นมาจากหม้ออย่างเชื่องช้า ราวกับว่าน้ำซุปนั้นร้อนอยู่ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิง หญิงชราผู้เป็นเจ้าของร้าน เธอจะนั่งนิ่งๆ อยู่บนเก้าอี้พับตัวเล็กๆ ข้างรถเข็น ไม่มีการส่งเสียงเรียกลูกค้า ไม่มีการเชื้อเชิญใด ๆ ทั้งสิ้น เธอจะแค่นั่งรออยู่อย่างนั้นในความมืด เหมือนกับว่าเธอกำลังรอใครบางคนที่ถูกกำหนดไว้แล้วให้มาพบเจอ ผู้ที่เคยได้ลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวของยายผู้นี้ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันคือหนึ่งในก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาในชีวิต น้ำซุปที่หอมหวานกลมกล่อมอย่างน่าประหลาด เส้นที่เหนียวนุ่มกำลังดี และเครื่องที่ให้มาอย่างเต็มที่ มันคือรสชาติที่ยากจะลืมเลือน แต่ทว่าท่ามกลางความอร่อยนั้น มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนสัมผัสได้เหมือนกัน นั่นคือความเย็น มันไม่ใช่ความเย็นแบบก๋วยเตี๋ยวที่ตั้งทิ้งไว้นาน แต่เป็นความรู้สึกเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากชาม ตั้งแต่สัมผัสแรกที่จับชาม ไปจนถึงตอนที่ซดน้ำซุปเข้าปาก แม้จะเห็นว่ามีไอร้อนลอยอยู่ แต่สิ่งที่สัมผัสได้กลับเป็นความเย็นที่แปลกประหลาด ความเย็นที่ค่อยๆไหลผ่านลำคอลงไปในท้อง สร้างความรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก แต่ด้วยรสชาติที่อร่อยเกินห้ามใจทำให้หลายคนเลือกที่จะมองข้ามความรู้สึกผิดปกตินั้นไป แล้วกินจนหมดชาม หลังจากจ่ายเงิน ซึ่งยายก็จะรับเงินไปโดยไม่พูดอะไร นักเดินทางเหล่านั้นก็จะออกเดินทางต่อ พร้อมกับความทรงจำในรสชาติก๋วยเตี๋ยวอันโอชะ แต่เรื่องราวที่แท้จริง มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันถัดไป เมื่อนักเดินทางคนเดิมมีโอกาสขับรถผ่านจุดพักรถแห่งนั้นอีกครั้งในตอนกลางวัน ด้วยความติดใจในรสชาติ หลายคนตั้งใจจะแวะกลับไปกินอีก แต่เมื่อไปถึงบริเวณที่พวกเขาจำได้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเคยตั้งอยู่ พวกเขาก็พบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยการตั้งร้าน ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีเศษขยะ ไม่มีอะไรเลย ราวกับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา ไม่เคยมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนั้นมาก่อน เมื่อลองเอ่ยปากถามพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณนั้นคำตอบที่ได้รับก็ยิ่งสร้างความฉงนสงสัย ทุกคนต่างบอกว่า ที่นี่ไม่เคยมีร้านก๋วยเตี๋ยวหาบเร่มาขายในตอนกลางคืน เพราะหลังเที่ยงคืนไปแล้ว จุดพักรถแห่งนี้ก็แทบจะเป็นที่รกร้าง ไม่มีใครอยากอยู่ นอกจากนักเดินทางที่จำเป็นต้องจอดนอนเท่านั้น นี่คือตำนานที่ถูกเล่าขาน ความอร่อยที่มาพร้อมกับความเย็นยะเยือก และการปรากฏตัวไร้ร่องรอยคำถามคือ หญิงชราคนนั้นคือใคร และก๋วยเตี๋ยวชามนั้น ปรุงขึ้นมาเพื่อใครกันแน่
เรื่องเล่าที่ผมจะนำเสนอในส่วนนี้ ถูกอ้างอิงมาจากประสบการณ์ตรงของชายคนหนึ่ง ที่ใช้นามสมมุติว่าคุณเอก เขาเป็นเซลส์แมนที่ต้องเดินทางขึ้นล่องกรุงเทพภาคเหนืออยู่เป็นประจำทำให้คุ้นเคยกับเส้นทางสายเอเชียเป็นอย่างดี คืนเกิดเหตุ คุณเอกกำลังเดินทางกลับจากเชียงใหม่ เพื่อมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ เขามีธุระด่วนที่ต้องจัดการในเช้าวันรุ่งขึ้นทำให้ต้องขับรถข้ามคืน เวลาในตอนนั้นล่วงเลยมาถึงประมาณตีสองกว่าๆ ร่างกายของเขาเริ่มส่งสัญญาณเตือนถึงความอ่อนเพลีย เปลือกตาหนักอึ้ง เขาจึงตัดสินใจที่จะหาจุดพักรถใหญ่ๆสักแห่งเพื่อล้างหน้าล้างตา และหาอะไรร้อนๆดื่มให้ร่างกายตื่นตัว แล้วเขาก็เลี้ยวรถเข้ามาในจุดพักรถเจ้าปัญหาแห่งนี้ ทันทีที่รถจอดสนิท คุณเอกก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เงียบผิดปกติ ร้านสะดวกซื้อยังคงเปิดไฟสว่าง แต่กลับไม่มีลูกค้าย่างกรายเข้าไปเลยแม้แต่คนเดียว ลานจอดรถกว้างใหญ่ มีรถบรรทุกจอดนอนอยู่เพียงไม่กี่คัน ห่างกันไปคนละทิศละทาง บรรยากาศมันทั้งเงียบและวังเวงจนน่าหายใจ ขณะที่เขากำลังจะลงจากรถเพื่อไปเข้าห้องน้ำ สายตาของเขาก็พลันเหลือบไปเห็นแสงไฟตะเกียงดวงเล็กๆที่มุมหนึ่งของลานจอดรถ เป็นแสงสีส้มนวลที่ริบหรี่อยู่ไกลๆ ด้วยความสงสัยเขาจึงเพ่งมอง และก็ได้เห็นภาพของรถเข็นไม้เก่าคันหนึ่ง จอดอยู่อย่างเงียบๆ พร้อมกับร่างของหญิงชราคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆ ในใจตอนแรกของคุณเอกคิดว่า โชคดีจัง จึงมีของกินขายอยู่ ความหิวที่ถูกกดไว้ด้วยความเหนื่อยล้า พลันประทุขึ้นมา เขาจึงตัดสินใจเดินตรงไปยังรถเข็นคันนั้นทันที ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ เขาก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ อากาศรอบตัวมันเย็นลงอย่างประหลาด ทั้งๆที่เป็นคืนที่ไม่มีลม เขายกมือขึ้นลูบแขนตัวเองเบาๆ เพื่อปัดเป่าความรู้สึกขนลุก เมื่อเดินไปถึงหน้าร้าน เขาก็ได้เห็นใบหน้าของยายเจ้าของร้านได้ชัดขึ้นอีก เป็นหญิงชราที่ดูอายุมากแล้ว ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา ดวงตาของเธอดูลึกโบและว่างเปล่า เธอนั่งนิ่ง ไม่ไหวติง ราวกับเป็นรูปปั้น ยายขายอะไรครับ คุณเอกเอ่ยถามทำลายความเงียบ ยายค่อยๆละสายตาจากความมืดมิดเบื้องหน้า หันมามองเขาช้าๆ แววตาคู่นั้น คุณเอกบอกว่ามันเป็นแววตาที่เขาจะไม่มีวันลืม มันเรียบเฉย ไร้ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น ก๋วยเตี๋ยว เสียงแหบพร่าที่หลุดออกมาจากริมฝีปากของยาย มันเบา แต่กลับดังก้องอยู่ในความรู้สึกของคุณเอก งั้นเอาเส้นหมี่น้ำตกชามหนึ่งครับ เขาสั่งไปตามความเคยชิน ยายพยักหน้ารับช้าๆ แล้วค่อยๆ ลุกขึ้นไปเตรียมของ ทุกอิริยาบถของเธอดูเชื่องช้า เนิบนาบ แต่กลับดูคล่องแคล่วอย่างน่าประหลาด คุณเอกยืนมองยายลวกเส้นในหม้อทองเหลือง เขาเห็นไอน้ำลอยขึ้นมาบางๆ กลิ่นน้ำซุปหอมเตะจมูก เป็นกลิ่นสมุนไพรที่เขาไม่เคยได้กลิ่นจากร้านไหนมาก่อน มันหอม หอมจนทำให้ท้องของเขาร้องดังขึ้นมา ไม่นานก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็ถูกยื่นมาตรงหน้าเขา คุณเอกรับชามมา และนั่นคือวินาทีแรกที่เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นที่ว่า ตัวชามก๋วยเตี๋ยวที่ควรจะร้อนจี กลับให้ความรู้สึกแค่อุ่นๆ ค่อนไปทางเย็น แต่เขาก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะอากาศที่เย็น เขาจึงไม่ได้คิดอะไรมาก เขาเดินไปนั่งที่โต๊ะพับเก่าที่ตั้งอยู่ไม่ไกล แล้วเริ่มลงมือปรุง แต่เมื่อมองไปที่พูนเครื่องปรุง เขาก็ต้องแปลกใจอีกครั้ง เพราะทุกอย่างดูใหม่และสะอาดผิดกับสภาพร้านโดยรวม ราวกับถูกจัดเตรียมมาอย่างดี คุณเอกเริ่มกินก๋วยเตี๋ยวคำแรก และวินาทีนั้นเอง โลกของเขาก็เหมือนหยุดหมุน มันอร่อย อร่อยอย่างไม่เคยมีคำบรรยายใดจะเปรียบเทียบได้ รสชาติของน้ำซุปมันซับซ้อนและล้ำลึก ทุกอย่างในชามมันลงตัวไปหมด เขากินอย่างไม่คิดชีวิต ลืมความเหนื่อยล้า ลืมความง่วง ลืมแม้กระทั่งบรรยากาศวังเวงรอบตัว แต่ในขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับรสชาติ เขาก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทุกคำที่เขากินเข้าไป มันให้ความรู้สึกเย็นวาบไปทั้งช่องปากและลำคอ มันเป็นความรู้สึกที่ขัดแย้งกับภาพไอน้ำร้อนๆที่ลอยกรุ่นอยู่ตรงหน้าอย่างสิ้นเชิง เขาลองเอามืออังที่ชามอีกครั้ง มันยังคงเย็น ความอร่อยเริ่มถูกแทนที่ด้วยความหวาดระแวง เขารีบกินให้หมดชามอย่างรวดเร็ว ความรู้สึกอยากจะไปที่นี่ให้เร็วที่สุดเริ่มดังขึ้นในหัว เขาลุกขึ้นเดินกลับไปที่รถเข็นเพื่อจ่ายเงิน เท่าไหร่ครับยาย ยายชูมือที่เหี่ยวย่นขึ้นมาสามนิ้ว สามสิบ คุณเอกรีบควักเงินส่งให้ยาย ยายรับเงินไปใส่ในลิ้นชักไม้เก่าๆ โดยไม่ได้พูดอะไรอีก คุณเอกรีบเดินจ้ำอ้าวกลับไปที่รถ ไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง เขาสตาร์ทรถและขับออกจากจุดพักรถแห่งนั้นไปทันที โดยมีความรู้สึกว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองตามเขามาจนลับสายตา
หลังจากคืนนั้นคุณเอกก็เดินทางกลับถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัย เรื่องราวของร้านก๋วยเตี๋ยวรสเลิศแต่เย็นยะเยือกถูกเก็บไว้ในส่วนลึกของความทรงจำ เขาพยายามหาเหตุผลมาอธิบายว่า ความเย็นนั้นอาจเกิดจากร่างกายที่อ่อนเพลียของเขาเอง อีกหลายสัปดาห์ต่อมา คุณเอกมีเหตุให้ต้องเดินทางขึ้นเหนืออีกครั้ง คราวนี้เขาตั้งใจแน่วแน่เลยครับว่า จะต้องกลับไปพิสูจน์ให้ได้ว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นมีอยู่จริง และรสชาติที่เขาสัมผัสในคืนนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความฝัน เขาเลือกเดินทางในช่วงเวลาเดิม ไปถึงจุดพักรถแห่งเดิมในเวลาประมาณตีสองกว่าๆ เขาจอดรถและกวาดสายตามองไปทั่วบริเวณ แต่สิ่งที่เขาเห็น มีเพียงความมืดและความว่างเปล่า ณ มุมที่เขาจำได้แม่นยำว่าเคยมีรถเข็นของยายตั้งอยู่ บัดนี้มันกลับไม่มีอะไรเลย เขาตัดสินใจจอดรถรอ รอจนถึงตีสาม ตีสี่ ก็ยังไม่มีวี่แววของหญิงชราและร้านก๋วยเตี๋ยวรถเข็นของเธอ จนกระทั่งฟ้าเริ่มสาง ร้านค้าต่างๆในจุดพักรถเริ่มทยอยเปิด คุณเอกจึงลงจากรถ และเดินไปสอบถามกับลุงคนหนึ่งที่กำลังตั้งร้านขายกาแฟ ลุงครับ พอจะทราบไหมครับ ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายตอนดึกๆ เขาไปตั้งร้านตรงไหน ลุงเจ้าของร้านขมวดคิ้ว ก๋วยเตี๋ยวดึกๆเหรอพ่อหลุม ที่นี่ไม่มีหรอก หลังเที่ยงคืนไปเขาก็ปิดกันหมดแล้ว มีแต่ร้านสะดวกซื้อนั่นแหละ ที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณเอกพยายามอธิบายลักษณะของร้านและยายคนขาย แต่ลุงก็ส่ายหน้า ยืนยันคำเดิมว่าไม่เคยเห็นและไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน ซ้ำยังบอกอีกว่า บริเวณมุมที่เขาว่านั้น ตอนกลางคืนมันทั้งมืดและเปลี่ยว ไม่มีใครเข้าไปตั้งร้านขายของกันหรอก วินาทีนั้น คุณเอกก็เข้าใจทุกอย่าง ขนทั้งตัวของเขาลุกชันขึ้นมาพร้อมกัน ภาพของหญิงชรา แววตาที่ว่างเปล่า และรสชาติของก๋วยเตี๋ยวที่เย็นยะเยือก ทั้งหมดฉายชัดขึ้นมาในหัวของเขาอีกครั้ง สิ่งที่เขาได้เจอในคืนนั้น ไม่ใช่คนครับ เรื่องราวของคุณเอกเป็นเพียงหนึ่งในหลายเรื่องเล่าที่คล้ายคลึงกัน ตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวรอบดึกแห่งนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครให้คำตอบได้ บางคนสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นวิญญาณของอดีตแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่เสียชีวิตในบริเวณนี้ และยังคงมีความผูกพันกับการทำในสิ่งที่ตัวเองรัก หรือบางทีอาจจะเป็นดวงวิญญาณเร่ร่อน ที่คอยหยิบยื่นอาหารมื้อสุดท้ายให้กับนักเดินทางที่เหนื่อยล้า เพื่อแลกกับส่วนบุญส่วนกุศล ไม่มีใครรู้คำตอบที่แท้จริง รู้แต่เพียงว่าตำนานนี้ได้สร้างความรู้สึกขนหัวลุกให้กับนักเดินทางยามราตรี บนถนนสายเอเชียมาแล้วนับไม่ถ้วน และมันยังคงถูกเล่าขานต่อไป บางทีในคืนที่คุณเหนื่อยล้าและหิวโซที่สุดบนถนนสายเปลี่ยว คุณอาจจะเป็นคนต่อไปที่ได้ลิ้มลองรสชาติของก๋วยเตี๋ยว จากร้านที่ไม่มีอยู่จริง และคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ คุณเชื่อหรือไม่ว่าตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวรอบดึกแห่งนี้เป็นเรื่องจริง หรือเคยมีประสบการณ์แปลกๆระหว่างการเดินทางในยามค่ำคืนบ้างหรือเปล่า สำหรับคืนนี้ LaoKornNorn ก็คงต้องขอลาไปก่อน และสำหรับคลิปหน้าอยากให้เราหยิบยกเรื่องราวลึกลับ ตำนาน หรือเรื่องเล่าอาถรรพ์เรื่องไหน มาเล่าให้ฟังอีก ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และที่สำคัญ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ และคอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นของคุณ ทุกการสนับสนุนจากคุณมีความหมายกับเราจริงๆครับ สำหรับคืนนี้ ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ